คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องศูนย์เจ็ดแปดเก้า คลิปนี้เป็น สอง ตัวล่างนะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับ ก็จะมีให้ สอง สูตรนะครับ เลือกมา สอง สูตร เป็น สิบ ล่างกับหน่วยล่างนะครับ มาจับคู่กัน สิบ ล่างนะครับ สูตรที่เรานำมาใช้ สูตรนี้ก็เข้าต่อเนื่องมานะครับ ด้วยกันประมาณ สิบ งวดขึ้นไปแล้วนะครับ สูตรนี้ สูตรก็คือ สิบ ล่างบวกหน่วยล่าง บวกหน่วยล่าง บวกหน่วยล่าง รวมกันนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกสาม บวกสอง บวกหนึ่ง ใช้สี่หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีกห้าตัวนะครับ ก็จะได้ห้าเลข ต่อไปเป็นสูตร หน่วยล่างนะครับ ก็เข้ามารวมกันแล้วนะครับ ประมาณ สิบ งวดขึ้นไปเหมือนกันนะครับ สูตรที่นำมาใช้ก็คือ สิบ บนบวก สิบ บน บวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวก สิบ ล่าง บวกศูนย์ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง บวกสาม บวกสอง ห้าหลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีก ห้าตัวก็จะได้ห้าเลขนะครับ สิบล่างกับหน่วยล่างก็มาจับคู่กันจะเป็นสองตัวล่างตรงๆ มาดูสถิติกันนะครับ เทียบกันนะครับงวดที่หนึ่งถึงแปด ได้เลขไหนกันบ้างนะครับทั้งสองสูตรนะครับ ยกตัวอย่างงวดที่สี่ สิบล่างนะครับเราได้แปด เก้า สอง สี่ ห้า หน่วยล่างได้ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สองเลขออกมาเป็นห้า ศูนย์นะครับล่าง สิบล่างก็ต้องมีเลขห้านะครับแล้วก็หน่วยล่างก็จะมีเลขศูนย์แบบนี้นะครับ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับหาวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกเมษายนนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับสอง หก หก สอง สอง เจ็ดเลขท้ายสองตัวแปด ห้า แปดบวกห้าบวกห้าบวกห้า ห้าบวกห้านะครับได้สิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสามนะครับ ก็ใช้เฉพาะเลขสามนะครับไปบวกกับเลขคงที่สามบวกศูนย์คงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับก็ใช้เฉพาะเลขศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ อีกหนึ่งศูนย์นะครับสองบวกสองบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปด สองบวกสองได้สี่นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสี่ได้ สิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหกก็ใช้เลขหกนะครับไปบวกกับเลขคงที่ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสามคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับก็ใช้เฉพาะเลข หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม หก เจ็ด แปด หนึ่ง สามนะครับเป็นสูตรที่ สูตรหน่วยล่างนั่น ครบแล้วนะครับสิบล่างหน่วยล่างก็มาจับคู่กัน เริ่มมาที่เลขสามนะครับสาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม หนึ่ง สาม สามเรียงไปเลยนะครับ ต่อไปก็เลขสี่แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ ก็ครบแล้วนะครับไปดูผลกันนะครับสองพฤษภาคม รางวัลที่หนึ่งออกสองหนึ่งสามสามแปดแปดเลขท้ายสองตัวศูนย์ เอาหาสองตัวล่างกันนะครับศูนย์หกอยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับสิบหกพฤษภาคม ก็ใช้วันที่สองพฤษภาคมนะครับเป็นตัวตั้ง ศูนย์ บวกหกบวกหกบวกหก หกบวกหกบวกหกก็ได้สิบแปดนะครับใช้เฉพาะเลขแปด นำแปดบวกเลขคงที่ แปดบวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสามคงที่ได้สิบสองนะครับก็ใช้เฉพาะเลขสอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้าแปดเก้าสองสี่ห้า ต่อไปสูตรที่สองนะครับก็คือหาหน่วยล่าง แปดบวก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 ศูนย์ แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกสิบหกได้สามสิบสองก็ใช้เลขสองไปบวกเลขคงที่ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด แล้วก็เจ็ดบวกสองคงที่นะครับได้เก้า สอง สาม สี่ เจ็ด เก้า จับคู่กันนะครับ ก็จะได้แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าเก้า สองสอง สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองเก้า สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ด สี่เก้า ต่อไปก็เลขห้านะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ครบแล้วนะครับ ใครมีเลขเด่นนะครับก็เอามาเน้นเลขดับก็เอามาตัดได้นะครับในแต่ละงวด ไปดูผลกันนะครับ สิบหก พฤษภาคม รางวัลที่หนึ่งออก สอง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า เลขท้าย สองตัวแปด เจ็ด แปด เจ็ด อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ เข้าตรงๆนะครับ เป็นสูตรตรงๆนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่สูตรโต๊ดนะครับ มาหาของวันที่หนึ่งมิถุนายนกันต่อเลยนะครับ ใช้วันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออก สอง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า เลขท้าย สองตัวแปด เจ็ด แปด บวก เจ็ด บวก เจ็ด บวก เจ็ด ลงได้ยี่สิบเก้านะครับ ก็ใช้เลขเก้านะครับไปบวกเลขคงที่ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สามนะครับ สามบวกสองคงที่ได้ห้า แล้วก็ ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก เก้า ศูนย์ สาม ห้า หก นะครับ ต่อไปอีกหนึ่งสูตรนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ บวกเก้าบวกเก้าบวกแปด ลงมาได้ยี่สิบหกนะครับก็ใช้เฉพาะเลขหกนะครับไปบวกเลขคงที่ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับแปดบวกสามคงที่ได้สิบเอ็ดแล้วก็ หนึ่งนะครับบวกกับสองคงที่ก็ได้สาม สูตรแรกนะครับได้เก้า ศูนย์ สาม ห้า หก สูตรที่สองนะครับ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สาม ก็จับคู่กันเลยนะครับ ก็ได้ครบแล้วนะครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปนะครับ สองตัวล่างตรงๆนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียงจากน้อยไปมากนะครับตัวเลข ก็จะได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม เจ็ด สาม แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หก หนึ่ง หก สาม หก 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 เจ็ด หก แปด แล้วก็แถวสุดท้ายนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสองตัวล่างตรงๆนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ